ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือข้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย เวลาเธอท้อ อะไรไม่สมใจ
เพราะเมืองไทยมีเรื่องดีๆรอให้เราออกไปค้นหาแล้วก็เรียนรู้มากมายนะคะ
มามาเราไป เที่ยวกัน
สัปดาห์นี้ทั่วถิ่นแดนไทยขอชวนกันไปศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวอีสานให้สนุกสนานอย่างมีสาระเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมคะเรามุ่งหน้าไปที่บ้านนาบ่อจังหวัดสกลนครกันค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมมากับพี่นพทั้งทีจะพาแฟรี่ไปเที่ยวที่ไหนคะเนี่ย
โอ้โห มากับพี่ทั้งทีก็ต้องมีเรื่องราวสนุกๆ มาฝากกันอย่างแน่นอน ทริปนี้จะพาไปที่อำเภอนาบ่อ จังหวัดสกลนคร ไปดูข้าวฮาง แล้วก็วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นู่น น่าสนใจมากๆเลย
โอ้โหแค่ฟังชื่อก็แปลกแล้ว ไม่รอแล้วไปเลยดีกว่าค่ะ
จากตัวอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เราใช้เส้นทางหมายเลข 213 ตรงไปประมาณ 6 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าถนนหมายเลข 223 ตรงไปจนเจอสามแยกธาตุนาเวง จึงเปลี่ยนมาเลี้ยวซ้าย ใช้เส้นทางหมายเลข 22 วิ่งเข้าอำเภอพังโคน แล้วไปเจอสี่แยกพังโคน เลี้ยวซ้ายอีกครั้ง เข้ามาใช้ถนนหมายเลข 227 วิ่งผ่านบ้านปลาโหล ตรงเข้าสู่อำเภอวาริชภูมิ ผ่านสถานีตำรวจภูธรอำเภอวาริชภูมิไปเพียง 50 เมตร ก็เจอทางแยกเข้าหมู่บ้านนาบ่อแล้วค่ะ บ้านนาบ่อเป็นหมู่บ้านเล็กๆในอำเภอวาริชภูมิค่ะ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เป็นชาวผู้ไทย หรือว่าชาวภูไทย กลุ่มคนที่อพยพมาจากประเทศลาวตั้งแต่อดีต ลงหลักปักฐานมาอยู่ที่นี่เป็นเวลานานแล้วค่ะ ชาวบ้านส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทำนาเกือบทุกหลังคาเรือน ทำให้ข้าวเป็นสินค้าหลักของบ้านนาบ่อค่ะ พอเข้ามาถึงหมู่บ้านอันดับแรกนบกับแฟรี่บอกว่าอยากจะไปเรียนรู้เรื่องสมุนไพรพื้นบ้านที่มีอยู่ในพื้นที่กันก่อน ถ้าอย่างนั้นต้องไปพูดคุยกับปราชญ์ชาวบ้านค่ะ
มาที่บ้านนาบ่อแห่งนี้ครับเอกลักษณ์อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเรามาถึงแล้วจะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของสมุนไพรกันก่อนครับแต่ว่าสมุนไพรที่นี่หาไม่ยากครับเพราะว่ามีการปลูกอยู่ริมรั้วเลย
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้ก็อยู่กับหมอชาวบ้านเป็นแพทย์แผนโบราณของบ้านนาบ่อแห่งนี้เลยก็คือ
คุณลุงอดิศักดิ์นั่นเองครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อาชีพผมก็ตอนนั้นก็เป็นข้าราชการครูครับ ที่เราอยู่คุกคีอยู่กับชาวบ้านครับ
ครับ
แล้วก็ไปอยู่บ้านนอกบ้านนานี่ครับ
ค่ะ
พวกยูกยาอะไรก็หายากลำบากห่างไกลตัวเมืองนะครับ
ครับ
เราก็เลยไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรครับ เสร็จแล้วผมก็ไปสมัครสอบครับ สอบแพทย์แผนโบราณสาขาเภสัชกรรมครับ
อ๋อครับเอาละตอนนี้อยากไปเรียนรู้ในเรื่องของสมุนไพรที่อยู่ริมรั้วของบ้านของคุณลุงอดิศักดิ์กันดีกว่าครับ
ครับผม
สวนสมุนไพรของคุณลุงดูจะเท่กว่าใครค่ะ เพราะคุณลุงจะปลูกสมุนไพรต่างๆไว้ริมรั้วบ้าน คล้ายผักสวนครัวยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ มีต้นอะไรบ้าง ตามไปดูกันค่ะ
เขาเรียกมะตูมฝรั่งครับนี่
มะตูมฝรั่ง
อ๋อเหรอฮะ
ครับ เรากินได้ครับไปกินกับน้ำพริกอะไรก็ได้นะครับ หรือทำเป็นยาเคี้ยวเวลาท้องอืดท้องเฟ้ออะไรต่างๆนี่แก้ได้เลยครับ
อ๋อสรรพคุณคือแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
ครับ
เฟอร์
อันนี้คือโกฐจุฬาลัมพานะครับ
คืออะไรฮะ
โกจุฬาลัมพาอุ้ยชื่อแปลกมากไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
โกด
เป็นสมุนไพรดั้งเดิมของโบราณเลยครับอันนี้
ครับ
โอ้แต่ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
มีสรรพคุณครอบจักรวาลครับ ที่เด็ดๆที่สุดก็คือพวกท้องอืดท้องเฟ้อเหมือนกันครับนี่
อ๋อ
ปวดท้องกลางค่ำกลางคืนมาเอานี่ไปต้ม ดื่มเข้าไปเดี๋ยวก็หายแล้ว
คุณลุงพาเราเดินดูสมุนไพรข้างบ้านอีกหลายชนิดเลย แถมยังอธิบายสรรพคุณของสมุนไพรแต่ละชนิดได้อย่างชัดเจน และที่รู้เรื่องสมุนไพรมากมายขนาดนี้ ก็เป็นเพราะคุณลุงมีความสนใจศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรพื้นบ้านมานาน จนได้รับการยอมรับว่าเป็นหมอพื้นบ้าน เดินดูสวนกันไปเพลินๆ นบก็เริ่มบ่นว่าหิวแล้วสิคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปหาแม่ครัวมาทำอาหารอีสานรสแซ่บกินกันดีกว่าค่ะ
เอาละครับหลังจากที่เราไปสนุกสนานนะครับศึกษาความรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ท้องเริ่มหิวแล้วล่ะครับ
หิวแล้วเหรอคะ
หิวแล้ว
หิวอยู่คนเดียวเลย
ไม่หิวเหรอ
หิวเหมือนกัน
<laughs> เอาล่ะแต่วันนี้เรามีนะฮะแม่ครัวคนสวยอีกหนึ่งคนครับจะมาทำอาหารเมนูที่บ้านนาบ่อให้ได้ลองชิมกันด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือคุณแม่บุญรบค่ะซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาบ่อแห่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่บุญรบ วันนี้เมนูที่เราจะทำคือเมนูอะไรครับ
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือ อันนี้แซ่บบอ
แซ่บ
แซ่บร้ายเลย
แซบอีลีเดอร์แซบอีลีเดอร์
แซ่บหลายเลยแซ่บอีหลีเด้อ
ขั้นตอนแรกตำงาให้ละเอียด ตักออกจากครก ตำพริกแล้วก็ใส่มะเขือเปราะต้มลงไป ตำแบบหยาบๆนะคะ จากนั้นก็ใส่เห็ดขอนขาวต้ม เอาลงไปตำรวมกัน ตามด้วยน้ำปลาร้า เพิ่มความหอมด้วยการใส่ข้าวคั่วแล้วก็งาคั่ว ตำละเอียดลงไป ใส่ต้นหอมซอย ใบสะระแหน่ น้ำปลา ปรุงรสได้ตามความชอบ หรือถ้าชอบเผ็ดหน่อย ก็ใส่พริกป่นลงไปได้ค่ะ คลุกเคล้าให้เนื้อมะเขือเข้ากันกับเครื่องปรุงทั้งหมด
ชิมตรงมะเขือดีกว่า นี่
ชิมรสให้ถูกใจ
รสชาติเป็นจังซี่
จังซี่ต้อง
ก็เป็นอันเสร็จแล้ว
เป็นจัง
ชิม
ค่ะ
ซี่
ต้องชิมชิมเบิ่งดู
แซ่บบอ
แซ่บบ่ แซ่บ
แซ่บหลายอ่ะ ออกมาแล้วท่าดำซุปมะเขือบ้านนาบ่อของชาวภูไทยค่ะนี่น่าทานเจียว
หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ
มีอาหารเมนูอีสานจานเด็ดอีกหลายอย่าง ทั้งหมอไข่หรือว่าซุปไข่ต้ม ที่แค่เอาไข่ต้มมาตำกับพริกป่น ใส่น้ำปลาร้าต้ม เพื่อความกลมกล่อม โรยด้วยต้นหอมซอย คลุกให้เข้ากันอีกสักนิดก็ได้ที่ค่ะ อุ้ยน้ำลายไหลแล้วค่ะคุณผู้ชม
กินข้าวได้เลยนี่ตำมะฮุ่งบ้านเฮานี่
มีครับมีตำบักหุ่งรอเรียบร้อยแล้ว
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย เวลาเธอท้ออะไรไม่สมใจ มามาเราไปเที่ยวกัน
ข้าวเหนียวที่นี่ทำไมหน้าตาแบบเป็นสีสันแบบนี้ครับ
อันนี้ข้าวหอมทองอันนี้ เขาแปรรูปแล้วข้าวเหนียวจ้ะ
มันไม่ติดมือด้วยครับถูกใจแน่นอน
กินแล้วก็ติดใจเขาอันนี้นะ
ติดใจด้วย
ติดปากติดใจแน่นอนเพราะว่าอร่อยครับ
แต่ว่านอกจากข้าวเหนียวแล้วของแฟรี่เป็นแบบข้าวสวยนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นข้าวอัน เจ้าหอมมะลิ105อันนี้นะผ่านการแปรรูปแล้วอันนี้นะ
โอ้ เหมือนกันเหรอคะ
จ้า
พอได้ยินว่าบ้านนาบ่อมีข้าวหอมทอง ก็เริ่มอยากจะรู้แล้วสิคะ ว่าเป็นยังไง เจอของดีๆแบบนี้ต้องไม่พลาดที่จะตามไปดูแน่นอน แต่ตอนนี้คงต้องปล่อยให้ทั้งคู่จัดการกับอาหารตรงหน้าซะให้อิ่มก่อน เดี๋ยวกลับมาแบกกระเป๋าเข้าโฮมสเตย์กันช่วงหน้าค่ะ
มานะ ไป นะ ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย เวลาเธอท้อ อะไรไม่สมใจ